สื่อฝรั่งฟันธงงานวิ่งแบมมาแน่ โดยล่าสุดนั้นสื่อใหญ่ต่างชาติวิเคราะห์ว่าแบมเจสซี่โรดริเกซไม่มีทางที่จะมายืนท้าแลกหมัดกับเจ้าแหลมศรีสะเกษอย่างแน่นอน โดยสื่อบอกว่าแบมก็ไม่ต่างอะไรกับโจชัวฟังโก้แชมป์โลกปกติของ WBA รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทพี่ชายของเขา ที่ทั้งคู่นั้นเป็นนักชกที่มี basic ทักษะมวยและความเร็วที่ดี แต่ขาดแค่เพียงพละกำลังและพลังหมัดเท่านั้น หากแบมกล้าหาญท้าแลกหมัดกับเจ้าแหลมศรีสะเกษแบบหมัดต่อหมัดกลางเวทีแล้วก็นักชกหนุ่มเจ้าถิ่น มีสิทธิ์ที่จะโดนนักชกกำปั้นหนักชาวไทย ต่อยร่วงลงไปอย่างแน่นอน ดังนั้นเกจิต่างชาติจึงเชื่อว่าแบมเจสซี่โรดริเกซจะใช้ความเร็วหลอกล่อ ต่อยจังหวะสองจากวงนอก เพื่อหวังที่จะเอาชนะคะแนนเจ้าแหลมศรีสะเกษในไฟต์นี้ให้ได้ และผู้สันทัดกรณีก็ยังได้ยกตัวอย่างอีกว่า ถ้าเปลี่ยนคู่ชกของแบมจากเจ้าแหลมศรีสะเกษเป็นทางเอสตาดาหรือทางโรมันกอนซาเลสนั้น ทางผู้สันทัดกรณีเชื่อว่าแบมจะโดนบทเบียดจนหนีไม่ออก และพ่ายน็อกเสียแชมป์โลกอย่างแน่นอน แต่ไฟต์นี้นั้นทางแบมก็มีโอกาสที่จะเอาชนะผู้ท้าชิงชาวไทยได้ในแบบคะแนน หากว่าแบมหนีได้และตีหัวเข้าบ้านได้ครบ 12 ยกนั่นเอง